สำหรับสิทธิประกันสุขภาพถ้วนหน้านะคะ จะเป็นสิทธิ์ที่ครอบคลุมให้แก่คนไทยทุกคนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์อื่น ๆ อยู่นะคะ โดยจะใช้ได้ตั้งแต่การตรวจโรคนะคะ จนถึงการรักษาโรคค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคทั่วไปเช่นไข้หวัดหรือว่าโรคเรื้อรัง โรคเบาหวานหรือว่าโรคความดันสูงค่ะ สำหรับประโยชน์ขั้นพื้นฐานของสิทธินี้นะคะ ก็อ้างอิงจากคำถามแรกนะคะ ก็คือเป็นสิทธิที่คนไทยทุกคนสามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าจะยกเว้นในส่วนของข้าราชการหรือว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจค่ะ ดังนั้นนะคะ ประชาชนคนไทยอื่นๆที่อยากจะทำอาชีพอิสระ เช่นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็สามารถใช้สิทธินี้ได้เลยค่ะ
ไม่ต้องจ่ายสักบาทจริงๆหรอคะ
พ่อน้องมีสิทธิ์บัตรทองค่ะกรอกประวัติคนไข้เสร็จก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สำหรับสิ่งอื่นๆที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของทันตกรรมค่ะ ก็คือในบางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าทันตกรรมก็ครอบคลุมอยู่ในสิทธินี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะครอบคลุมแค่ในเรื่องของการอุดฟัน การถอนฟัน หรือว่าการขูดหินปูนค่ะ แต่จะไม่ครอบคลุมในส่วนของการครอบฟันนะคะ หรือว่าการทำรากฟันต่างๆค่ะ ค่ะก็อยากจะแนะนำประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ ว่าอยากให้ตรวจสอบสิทธิการรักษาพยาบาลของตนเองนะคะ ซึ่งถ้าหากมีข้อสงสัยสอบถาม สามารถสอบถามที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ได้เลยค่ะ